นะ มา ในที่สุดก็กลับมาละ ล้างมือด้วยหน่อยนึงไป ตึ๊ดตึ๊ด ได้เพิ่งตักไปเถอะนะ เฮียเฮียให้ตักก็แค่ช้อนเดียว มันจะหมด แล้วถอยไปได้ไหมเฮียทำให้ เอลไปล้างมือที่อื่นได้ไหมเพราะว่าเฮียต้องทำอันนี้อ่ะ ไม่ เฮียต้องย้ายไปที่อื่นแล้ว ปฏิกิริยา
เอเจ้าก็อันนี้ อะ เอเจ้าก็อันนี้ยามู
เอ้ยล้างเอ้ยล้างอย่าเพิ่งล้าง ของเฮียยังไม่พร้อม
เป็นเข้าเป็นวันอาทิตย์ช่วงเย็น
เออเอมีอะไร
ใช่แต่ยังไม่ได้บอกเวลา
นี่ เอเจ้าอันนี้ เอลยายป้า
แล้วนี่ เธอ
ยา
อืม
โอ้โห
ชายทะเลสวยจังเอิญอยากไปขึ้นเรือไปอ่ะ
เอก็ด้วย
โอเค หยุด
อืม
นี่มาดูนี่ขึ้นมาดูนี่
อ๋อแมงปอเหรอ
ไม่ปู
ตายแล้วมั้งนะ
เออ
จมน้ำตายอ่ะ
ใช่
ก็เหมือนตัวนั้นอะจมน้ำอยู่ถ้าไม่ช่วยก็ตายไปแล้ว
แต่ตัวนี้ที่เห็น มันชัดออกมาจากน้ำอ่ะเอ็นมันเห็นตอน
อืมใช่แล้ว
ตอนตอนนั้นมันเห็นมันอยู่ก้นบน
น่าสงสาร อ่าปล่อยลูกบอล
เอา ปล่อยแล้วก่อนก่อนเอาเอาวางก็ก่อนฝากก็ก่อนไปไม่เป็นไรเนาะ
ตัวเองมา วางลูกบอล วางลูกบอล แล้วลงมา
ไม่นะ
ยู บ
ไม่นะเดี๋ยว
ขวัญ ใช่นี่จะขี่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแค่ฝากเดี๋ยวแค่ฝาก เดี๋ยวแค่ฝาก
เออขี่ก็ต้องทีละคน
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ขี่ไป จับ จับตรงนี้ นี่จับตรงนี้ เอออีกฝั่งหนึ่งด้วย เดี๋ยวป้าจะจับเออ นางกอดสิ กอดสองข้าง
น่าไม่มีคนเขียนเลย
เออไป นั่นแหละ
บ๊ายบาย
ชนเลย
เอาเอามาเก็บ นี่นี่นี่ป๊าป๊าไม่ต้องไม่ต้องถ่ายให้เลยถ่ายได้
เออพายพายปึ๊บจะปึ๊บ พายสองมือเลยสองมือพร้อมกันอย่างเงี้ยเนี่ย อีกมือนึงเออเออเอออีกมือนึง
พายโดนหน้าน้อง
เอาหล่นลงมาแล้ว
อะไรแอลหมาอยู่นี่
ก่อน
เป็นไอเนี่ย คนติดเกาะเอิญ ถ้าเอิญติดเกาะเอิญจะทำไง
ก็แค่ขุดทรายเอง
มามี
อืม ขุดทราย
เพื่อหาสมบัติ อ้าวมีโทรศัพท์อ่ะ โอเคโทรหนึ่งเก้าเก้าเอง
<laughs>
ก็เอ
แต่เดี๋ยวก่อน เอ่อ ถ้าเราไม่มีโทรศัพท์ล่ะ ถ้าเราติดเกาะจริงๆเราก็คงไม่มีโทรศัพท์
แล้วก็แค่ ถ้าเรามีพลุเราก็แค่จุดพลุสีแดง
แล้วถ้าเราไม่มีพลุล่ะ เราก็ต้องทำอะไรให้มันมีควัน
ก็ ก็แค่หาหินมาแล้วก็ เอาแล้วก็หาเชือกมาที่เป็นเศษขยะจากนั้นก็เอามาทำเป็นขวดมันก็ตัดต้นไม้จากนั้นก็ก่อกองไฟจากนั้นก็
แล้วก็รอให้คนมาช่วย
แล้วก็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 ไปหาไก่มากิน
อืม
แล้วก็แล้วก็รอให้คนคนช่วยเหลือมาแค่นั้นเอง
อืม โอเค ใครเจอสิ่งที่คาดว่ามันจะเรียกว่าฟอสซิล ได้สิบชิ้นหมาม้าจะเพิ่มดาวให้ห้าดวง
เอล
อ่า ไหนลองหาซิ สิ่งที่คิดว่ามันคือฟอสซิล อนาคตมันจะกลายเป็นฟอสซิลแน่ๆ เก็บสะสมรวมไว้เลยนะ เก็บสะสมรวมกันไว้เลย ไหน โอ้ ใช่ อันเนี้ยแหละ มันคือ มันคืออะไรรู้ไหมน้องแอล มันคือเปลือกหอยนะ ใช่ อย่างนั้นแหละ
อันนี้เล็กมากเลย
อืม
อันนี้เล็กมาก ยังไม่ครบสิบชิ้นเลยมันหาเพิ่มขุดเขาเพิ่ม โอ้นี่อาจเจอแล้วขุดหายากยังนี้ไม่ใช่เนี้ย
อืม
หาเจออีกหนึ่งชิ้นแล้วแต่มันหายไปแล้ว
โอเค หืม เจอไหม เอามารวมกันตรงนี้เลยนะลูก โอเค
เจอเต็มเลยตรงนี้
โอ
มีเอเจออันนี้
้
นี่
โอเค
เอิญเจออีกอันหนึ่งแล้ว
อันนั้นไม่ใช่ฟอสซิล อันนั้นเป็นพลาสติกอะไรสักอย่าง
หอยเพิ่มแล้วหนึ่ง
โอเค รวมกันไว้เลยนะ มาดูเจ็ตสกี
อันอยากขับอ่ะ อันอยากให้มาม่าขับ
ให้มาม่าขับอ่ะ
หอย หอยโรตัน
ไหนทำท่าว่ายน้ำสิ <laughs>
ลาลีโกเลย อะไร
Here we go.
ก็เดินดา
Here go go.
อะไร อันโก โอ้พี่เยอะมากเลยอะนี่ไงอะ ฉันไม่ไหวแล้ว
ทำไมอะคะ
นี่คือยักษ์ว่า ยอด
ดำหมดแล้วเนี่ย ดำหมดแล้ว <laughs> โอ้ย ดำหมดแล้ว
มันเอาคลื่นกลับไปจากทะเล เอาคลื่นให้มันเอาไอ้ตัวนี้อยู่เอาคลื่นไปให้มันเอาคลื่นยักษ์มา ยักษ์
เออกดขึ้นเออนั่นแหละเออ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 ใช่ใช่เออ
นั่นแหละ นั่นแหละ อันนั้นถอยหลังเห็นไหม มันถอยเห็นไหม
เออเริ่มถอยแล้ว
เออ
แต่เดินหน้า
ถ้า ถ้าจะหมุนก็พายแค่ฝั่งเดียว ถ้าเอิญจะหมุนเอิญพายฝั่งเดียว พายฝั่งเดียวไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะหมุนของมันเอง เออ พายฝั่งเดียวไปเรื่อยๆ แล้วมันจะหมุนของมันเองลูก เห็นไหม มันเริ่มหมุนแล้วเห็นไหม เห็นไหม มันเริ่มหมุนแล้ว
มันมีขา มันไงใช้ขา
นั่นแหละก็ถูกต้องเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำเข้าปากแอลหมดเลยเอิญ น้ำเข้าปากแอลหมดเลย
ถอยหลังถอยหลัง
นั่นไง
ชุด
มาม่าสอนว่าไงถ้าจะหมุนให้เออ วักน้ำขาเดียว วักน้ำขาเดียวหมุนมาเรื่อยๆเออ นั่นแหละอ่ะแล้วตรงไปข้างหน้า วักสองมือ เออ <laughs> น้ำเข้าปาก น้ำเข้าปากแอลหมดเลย
มามาไม่ตีเอลไม่ตีให้ ไม่ตีเอลให้เอลตีน้ำอันเนี้ย
เออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ไป ไป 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 มือเดียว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 ไป บ่อยไป บ่อยไป ไปบ่อยไป ไป บ่อย
เออ
ไป บ่อย
นั่นแหละ สามัคคีกันดีดีมากดีมาก โอเค สามัคคีกัน
บ่อย
ไป บ่อยไป บ่อยไป บ่อยไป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 บ่อย
เอ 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 ไปเอไปเอไปเอตัว เอไปเอไปเอไป
เร็ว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  เอาหนึ่งสองสามเอา
ไม่ได้เอล
แอลแอลไม่ดึงแขนเฮียดิ
เรื่อยเดี๋ยวเฮียจะจมตรงนี้เลยไอ้
เอาหนึ่งสองสาม ไป
ลงลงเหรอได้
เยอะเยอะ เยอะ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  เยอะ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  เยอะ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 
แอล แอลตรงนี้มันเย็นมากเลย
ไม่ต้องมาเยอะเยอะเลย
แอล ไม่มีใครเอาฟลามิงโก้ไป ไม่มีใครเอาไปแล้วเหรอฟลามิงโก้ไปจากลอตเตอร์ได้ ลอตเตอร์ บริตลอดเจ้าขอนั่งกับอาจารย์ ไม่ไม่
ว่ายนะ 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 ตอนจมน้ำไปช่วยเหลือมัน
อันนี้ก็ลอยเล่นมาหนักเหมือนกันนะน่ะ
ด้วย
ฮะ ตากแดดมาหนัก ใช่ โอ๊ย
ก็เรือเร็ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแอลไม่เป็นไร
แล้วแล้วแล้ว แล้ว เฮ้ย น้องยังไม่ มีสน็อกโก้ปะ